เรียบร้อยเนาะ ตัวใหญ่อยู่ แต่ก็บ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ ปลาใหญ่บ่ทันเข้า เข้าแต่ปลาน้อย แต่ว่าให้ลูกน้องเขาก่อนเพราะว่า นี่ ปลาน้อยยังบ่ฮอด มันแนมบ่เห็น สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กล้าค้นหากินพาพี่พาน้องมาตึกเวทสุ่ม คันไม้ไผ่ เหยื่อที่ใส่นี่ก็สิเป็นเหยื่อ ไข่อันนั้นมุกไข่มดแดง มุกไข่มดแดง อาหารสันสูงเด้นี่ นี่ก็สิแม่น แม่น้ำห้องได้มาใส่หวยกองถ่าวเนาะพี่น้อง น้ำห้องหน้าได้ใส่ หวยกองถ่าวหวยกองถ่าวที่อยู่รวม พื้นที่ที่กามาก็สิเป็น นี่สิเป็นครัวเนาะครัวบ้านแซ่ระบำเมืองสระสมบูรณ์แขวงจำปาสัก เทิงถัดไปนี่นี่ สิมีเขาบุกเบิกอยู่อันนี้สิแม่นห่านห่านเบี้ยบุญเนาะพี่น้อง เทิงนี่ก็สิตึกบ่อนี่แหละโอ้ปลาขึ้น ถ่าก่อนจักหน่อย เดี๋ยว เอาอาหารเอาอาหารมาให้แล้ว นี่แหละมุกไข่มดแดง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสามโมงยี่สิบเจ็ดนาที ตึกเบิง ก่อนสิตึกก็เกลือก่อนนี่ ตึก มาเด้อปลาเอ้ยปลาตัวใหญ่ๆนะ พามากินไวๆ ฝนสิตกแล้ว อาหารนี่บ่ได้หากินง่ายๆได้นี่ หากินเองบ่ได้เลยเพราะว่า ถ้าอยากแล้วมากินไวๆโลด เริ่มพากันเข้ามากินแล้วเนาะพี่น้อง แบบนี้แหละอาหารชั้นสูง เอามาให้ปลาปลาก็มัก ปลาให้ ปลาเขามากินหลายๆก่อน เดี๋ยวค่อยตึกเอา เสียบก็บ่ได้หลาย เสียบพอแต่มันอยู่ ไข่สองไข่ แบบนี้แหละพี่น้อง ตึกเบ็ดสูตรลับ ต้องลี้ต้อง ต้องเฮ็ดแนวบังไว้ เพื่อบ่ให้ปลามันเห็น เพื่อสิได้ตึกแบบ มันเข้ามาใกล้ๆก็ตึกเอาแบบสำบายสำบายเนาะ ตึกเบ็ดสูตรลับ เดี๋ยวสิตึกให้เบิ่งตัวหนึ่งก่อนพี่น้อง บ่ได้ยากเลยเด้นี่ ถิ่มลงก็ได้เลยเด้ แม่งคันเบ็ด โกงปานอีสัง สิตึกให้พี่ให้น้องเบิ่งตัวหนึ่ง ถิ่มบ่ได้แล้วมันแนมบ่เห็น ปึ๊บ นี่ บ่ได้ยากเลยพี่น้อง บ่ถึงฮอดวิเลย ถิ่มลงก็แม่นกินโลด อันนี้สิแม่นปลาเข็งเนาะขึ้นมาก่อน แบบนี้แหละก็สิว่า ตึกเบ็ดสูตรลับต้องลี้บ่ให้ปลาเห็น เพื่อปลามันเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ตึกได้สบายสบายเลย สิเอาตัวที่สองให้เบิ่ง ตึกเบ็ดบ่ตึกเบ็ดบ่ถึงวินี่ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวหาบอนย้อนก่อน ปึ๊บลง ปึ๊บขึ้น ผิดพลาดจักหน่อย ปึ๊บลง บ่ผ่าน แก้มือใหม่ตัวที่สองเราต้องมา ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย เรียบร้อย ตึกเบ็ดบ่ถึงวินี่ เสียดายแต่ตัว ตัวน้อยไปหน่อยนึง บ่เป็นหยัง เก็บไว้ก่อน ฝนสิตกแล้ว ตึกเบ็ดสามบาทได้ปลาตัวหนึ่งนะ บาทที่สี่ ปึ๊บ จักฮอดลุ่มบ่ฮอด บ่แนมบ่เห็น นี่ ปลาหางแต้ม ตัวน้อยๆ ปึ๊บ อุ้ย ดูด ปึ๊บ เนี่ย บ่ได้ยากดอก ระดับเซียนเนาะ คือเก่า หางแต้ม ไข่มดแดงคันขวานเสียบยาก มันไข่น้อยหลาย ตึกสีฟ้าวๆแหน่พี่น้อง เพราะว่าฝนสิตกแล้ว อืม ปึ๊บ อืม ตึกเบ็ดบ่ถึงบิ ตึกเมีย ตึก ตึกเบ็ดบ่มีการดุนเลย แต่มันก็กลางๆเนาะ ถ้ามันใหญ่เต็มที่ก็สิใหญ่กว่านี้อยู่หน่อยหนึ่ง มันใหญ่บ่หลายดอกปลานะ เกลือก็เกลือมันนำแหน่จักหน่อย ปึ๊บ พวนน่ะ ตุ้มติ๋มตุ้มติ๋มอยู่ ปึ๊บ เหงื่อจักฮอดดินบ่ฮอด ร้อนแล้ว ฝนตกซุมื้อซุมื้อพี่น้องเอ้ย ช่วงมรสุมเข้า หาหยังก็ยากช่วงนี้ ว่าฝนตกเด้อ แต่ก็เห็ดปวกออกหลายหลายเดะ ก็บ่ได้ไปหา บ่ได้ไปหาเทื่อ เขาไปหามันได้หลาย แต่กล้าไปหามันบ่ได้ ก็เลยบ่ค่อยได้ไปหา หย่อนไปเลย จักข้างไม้จักฮอดน้ำบุ มันบ่เห็น บ่ได้ส่องเบิ่ง ปึ๊บ เดี๋ยวส่องเบิ่งเบ็ดก่อน จึ๊บ อืม เอ้า หลุด หลุดซ้ำ อืม เสียบน้อยหนึ่ง รอบนี้บ่พลาดแท้ อืม สิไปไส เรียบร้อย ปลาใหญ่บ่ทันเข้า เข้าแต่ปลาน้อย หรือว่าให้ลูกน้องเขาก่อนติวะ น้อยก็เอาน้อยนี่แหละ เนี่ย เสียหลายบ่ได้เอาของมานำ ปึ๊บ ว่ามีเหรียญตัว นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปลาเข็ง เหนียวยังน้อยหนึ่ง หมานอีกแล้ว มีแต่ปลาหางแต้มพี่น้องเลย อ่ะสิย้ายหม้องแล้วเนาะพี่น้องวันนี้ เพราะว่า เขาสิรุด เขาสิรุดงาใหม่ลงลงมาหวยแล้ว เพราะว่าต้องย้ายแล้ว ย้ายหม้องก่อน ปลาก็ยังกินได้อยู่เด้ ได้หลายเติบอยู่ ได้อยู่จัก จักสิบจักซาวโตได้อยู่ แล้วก็นำ นำอันนี้แน่ สองตัว มันหอยยากก็เลยบ่ได้หอยใส่ถุงยางเลยแหละ มีแต่ปลาหางแต้มส่วนหลายปลา ปลาหางแต้มแล้วก็ปลาเข็ง ตึกบอลทำอิฐก็หลายๆเติบอยู่ ปลาหางแต้ม ปลาเขาดีดีพี่น้องเอ้ย อยู่ลุ่มนั่นก็สิเป็นขัวเนาะ ขัวขามแซ่ระบำ สิลองตึกเบิ่งอยู่นี่บัดนี้ ลองนั่งตึกเบิ่ง ปลาบ่อนได้อยู่ เกลือก่อน เกลือให้ปลามาก่อน ฝนบ่ตกจบเจือพี่น้องเอ้ย แจ้งมาแล้ว กั้นใจมับๆอยู่ ย้านว่าฝนตกห่ำ อืม มากินแล้วพู้น บุเบียบุเบียแล้ว บ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย เหยื่อปลาอันนี้ อาหารชั้นสูงนี่ ปลามักแท้ๆ ปาทิโธ่พี่น้อง แต่ปลาใหญ่ๆปลาส่ำฝ่ามือฝ่ามือนี่มากิน บักเบ็ดส่ำนี้สิไหวบ่ อื้อ แต่ตัวบักใหญ่ เกลือมันมาหลายๆก่อน มีแต่ปลา ปลาปากตัวใหญ่ๆใหญ่ๆเลย พู้น มันต้องลองวัดเบิ่ง สิไหวหรือบ่ ฮึบ อืม เรียบร้อย ตัวใหญ่อยู่ แต่ก็บ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ คือสิ คือสิแม่นพ่อแม่นแม่ของซุมแรกๆอยู่ดอก เรียบร้อย ตัวใหญ่อยู่ อ่า มาแล้วเนาะพี่น้อง กล้องแบตเบิดก่อนก็เลยมา ปลาที่หาได้ก็สิประมาณนี้ล่ะ หลายเติบอยู่ ปลาเด็กๆน้อยๆแบบนี้ต้องทอดกินกับตำบักหุ่งแหล้วพี่น้อง แซ่บๆเลยแหละ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้เฮ็ดกินให้เบิ่งแหล้วเนาะ กล้าค้นหากิน ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี